สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกพลูฉลุนะคะพลูฉลุ มีเรื่องเล่าว่าคุณยายซื้อมาเมื่อ2 เดือนก่อนนะคุณยายซื้อมา1ต้นนะคะ1กระถางนะ1กระถางมันก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะแล้วภายใน2 เดือนนะภายใน2 เดือนคุณยายก็ได้มาขยายนะคะขยายแล้วก็ทำ นี่นะคะทำฐานให้เขาขึ้นไปนะคะ เขาก็โตแล้วนะอันนี้โตแล้วนะคะแล้วก็มีอีกกระถางหนึ่งนะคะคุณยายได้ทั้งหมดตอนนี้1กระถางนะจาก2 เดือนนะเป็น3กระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็โตแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายจะลงกระถางใหญ่นะคะเดี๋ยวคุณยายจะลงกระถางใหญ่ให้ดูนะคะรอแป๊บนึงนะคะ มาเลยค่ะมาเลย เดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดูนะคะรอแป๊บนึงนะคะ นี่ นะคะเนี่ยจากที่คุณยายซื้อมา1กระถางนะ1กระถาง ประมาณนี้นะ ก็ เวลานั้นเราก็พยายามหาคือเรียกว่าอะไรหาตอมันนะหาตอมัน แล้วก็อันนี้ที่จริงอ่ะถ้าเราไม่ให้เราไม่ขึ้นแท่นให้มันนะเราสามารถที่จะตัดได้นะคะเดี๋ยวคุณยายจะให้ดู ค่ะ อันนี้นะคะภายใน2 เดือนนะคะภายใน2 เดือนโตมากเลยนะคะโตแล้วก็เจ้าต้นนี้ก็โตมากเลยนะคะโต นะคะซึ่งถ้าเราต้องการ เพิ่มจำนวนก็ได้นะคะเราก็ตัดเลยนะคะตัดตรงไหนก็ได้ ได้สมมติว่าเราจะให้ได้หลายต้นก็1ต้น2ต้น3ต้นอะไรก็ได้นะคะให้มันมีรากติดนะคะมันก็สามารถที่จะโตมันไม่ตายนะคะไม่ตายนะคะอันนี้คุณยายก็ ย้ายจากกระถางเล็กลงกระถางใหญ่นะคะเพื่อที่จะให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ให้เขาเลื้อยขึ้น พอดีมีตอไม้อยู่มีตอไม้อยู่คุณยายก็เอาให้เขาอยู่กับตอไม้นะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนะคะ เอาจะใส่ ดินที่ใช้นะคะคุณยายก็ใช้เป็นดิน เป็นดินร่วนนะคะดินก้ามปูนะแล้วก็ผสมนะคะผสมกับมะพร้าวนะคะผสมกับมะพร้าวแบบนี้นะคะ ปลูกง่ายๆค่ะปลูกง่ายๆนะคะแต่ต้องคอยรดน้ำนะคอยรดน้ำเข้านะคะอย่าให้แห้งนะคะ อันนี้เขาจะเป็นประเภทพลูนี่เป็นประเภทพลูนี่จะเป็น เขาเรียกว่าตระกูลไม้ฟอกอากาศก็ได้นะคะฟอกอากาศก็ได้นะคะแต่ว่าเขาชอบอยู่กับน้ำนะคะอยู่กับน้ำ ถ้าแห้งเขาก็จะเฉานะคะแห้งเขาก็จะเฉาไปนะคะ อันนี้คุณยายก็มีอีก1ต้นแล้วนะคะอันนี้ต้นยังเล็กนะคะอันนี้คุณยายปลูกจาก ตอนิดเดียวเองค่ะตอนิดเดียวเองนะเขาประมาณ2 เดือนนะคะเขาก็โตแบบนี้แล้วนะคะ2 เดือนโตแบบนี้คุณยายปลูกแต่ใบนี้ยังเนาะใบนี้ยังน้อยอยู่เลยนะคะ2 เดือนนะคะอันนี้2 เดือนแล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนร่วมกระถางของเขานะคะอันนี้ก็2 เดือนนะคะ เดี๋ยวคุณยายให้ดูนะ ให้ดูนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จากตอ อันนี้จากตอนะคะ อันนี้จากตอ2 เดือนนะคะ อันนี้จากต้นนะคะ ต้นที่คุณยายแบ่งมานะคะ แบ่งมานะคะ สรุปเลยนะคะ ว่าคุณยายซื้อมา1กระถางนะคะ มา1กระถางภายใน2 เดือนนะคะ ภายใน2 เดือนนะคะ แล้วก็มาขยายเอานะคะ ขยายเอานะคะ อันนี้ก็หาตอให้เขาขึ้นไปนะคะ ให้เขาขึ้นไป เพื่อประดับสวยงามนะคะ เป็นไม้ประดับสวยงามนะคะ ซึ่งเราไม่มีไม้ด่างนะ เราไม่มีไม้ด่าง แล้วก็เอาสีเขียวของเราก็ได้นะคะ นะคะ อันนี้ ซึ่งสีเขียวนี่มันจะเหมือนกับว่าความนิยมของคนสีเขียวอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็เป็นที่นิยมของคนตลอดไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมติดตามคุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย